ครับ สวัสดีครับ พบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมครับ วิดีโอพระเครื่องนะครับ วันนี้เดี๋ยวผม นะครับ ตอบสนองความ ต้องการของทาง FC นะครับที่ได้ติดต่อสอบถามนะครับถึง วัตถุมงคลนะครับขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับปิยวันโน แห่งวัดทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าวัตถุมงคลที่ผมนำมา ให้รับชมนะครับ ภายในคลิปนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลคร่าวๆนะครับไม่ใช่ทั้งหมดที่ผมมีนะครับผมมีอีกเยอะนะครับ สำหรับวัตถุมงคลขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับผม ก็หากท่านไหนสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อลำไยนะครับ ชิ้นไหนรุ่นไหนนะครับติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับติดต่อสอบถามได้เลย นะครับผม เดี๋ยวผมไปแนะนำกันนะครับผม ก็เนื่องจากว่า มีนะครับ FC นะครับติดต่อสอบถามนะครับทั้งราคาทั้งรุ่นและก็จำนวนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมไปแนะนำก่อนเลยนะครับเริ่มจากด้านบนสุดก่อนนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นสมเด็จหลังอุนะครับหลวงพ่อลำไยนะครับผม สวยสดงดงามครับอันนี้สวยสดงดงามนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีประสบการณ์นะครับ สำหรับคนในพื้นที่นะครับมีมาแล้วนะครับผม เหนียวครับรุ่นนี้เหนียวครับผมบอกเลยเหนียวนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับผม มาถึงเหรียญนะครับเหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญรุ่นนะครับขันน้ำมนต์นะครับ เป็นเหรียญรุ่นขันน้ำมนต์ขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นยันประจำตัวขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับผม ดูครับ สวยสดงดงามนะครับสวยสดงดงามเป็นอย่างมากนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับอธิษฐานจิตนะครับผมแช่กับน้ำทำน้ำมนต์นะครับดื่มกินอาบนะครับชำระ นะครับโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าคุณไสยมนต์ดำนะครับมีประสบการณ์ นะครับ ให้ได้ รับชมรับฟังกันนะครับ แล้วด้วยนะครับรุ่นนี้แล้วด้วยประสบการณ์แล้วด้วยนะครับผมป้องกันคุณไสยครับ นี่ครับ เหรียญอยู่ในกรอบเป็นเหรียญรุ่น2นะครับเป็นเหรียญรุ่น2นะครับผม เหรียญปัญจเกจินะครับเหรียญ5เกจินะครับรุ่น2นะครับปี2519นะครับขององค์หลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับด้านหน้าก็จะเป็น นะครับหลวงพ่อยิ้มนะครับหลวงพ่อเปลี่ยนหลวงพ่อเหรียญและหลวงพ่อสอนนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ ขององค์หลวงพ่อลำไยนั่นเองนะครับด้านหลังก็จะเป็น องค์หลวงพ่อลำไยนะครับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับผมมีข้อความเขียนว่าลำไยและก็กจนะครับ19นะครับวัดทุ่งลาดหญ้านั่นเองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหนียวครับสายเหนียวนะครับสายเหนียวเหรียญรุ่นนี้นะครับไม่ได้ยิ่งหย่อนหรือว่า เขาเรียกอะไรแพ้ กับเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับใช้แทนกันได้เลยนะครับผม โอเคครับ ถัดไปนะครับถัดไปนะครับเป็นแหนบนะครับเป็นแหนบนะครับลงยานะครับขององค์หลวงพ่อลำไย นะครับสวยสดงดงามครับ เป็นแหนบนะครับ ลงยาขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับหลังแหนบมียันประจำองค์หลวงพ่อลำไยนะครับ ยันสายเหนียวนะครับผมเรียกว่ายันสายเหนียวนะครับผมก็ด้านหน้าเป็นองค์หลวงพ่อลำไยนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ บริเวณด้านข้างๆก็จะมีการลงยานะครับสวยสดงดงามเป็นอย่างมากนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาต่างห่วงแหนนะครับแนบรุ่นนี้นะครับ คนในพื้นที่ก็นะครับเล่นหากันนะครับผม สององค์นี้นะครับเป็น พระท่ากระดานน้อยหรือว่าคนพื้นที่เรียกว่าเนนจิ๋วนะครับเนนจิ๋วขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับสร้างจากตะกั่วเก่านะครับตะกั่วเก่านะครับของ กรุศรีสวัสดิ์นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะครับเป็น พระ ท่ากระดานน้อยหรือว่าเนนจิ๋วที่ขนาดกระทัดรัดนะครับ เป็นพระที่ขนาดกระทัดรัดเนื้อตะกั่วนะครับผมเป็นอีก หนึ่งวัตถุมงคลที่มีความแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับหรือว่าหนังเหนียวนั่นเอง นะครับสององค์เลยนะครับองค์นี้ก็จะเป็น สนิมไข่ขาวนะครับเป็นไข่ขาวทั่วองค์นะครับ แท้ทันหลวงพ่อลำไยนะครับหลวงพ่อท่านปลุกเสกเอง นะครับผม นี่ครับทีเด็ดครับ เหรียญอาร์มนะครับเหรียญอาร์มหลวงพ่อลำไยนั่งเสือ นะครับเหรียญอาร์มหลวงพ่อลำไยนั่งเสือนะครับปี 2500 นะครับ45นะครับรุ่นนี้มีปี 2545 และปี 2546 นะครับผม ก็เป็น เหรียญที่หลวงพ่อลำไยท่าน นะครับปลุกเสกเองนะครับปลุกเสกเองนะครับแท้ทันและเหรียญรุ่นนี้ ในพื้นที่นะครับ เก็บสะสมนะครับเหรียญอาร์มนะครับเหรียญอาร์มนะครับประสบอุบัติเหตุนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ การปืนนะครับ การสาตราวุธนะครับผม นั่งบนเสือนะครับนั่งบนเสือนี่คือแบบป้องกัน ทุกอย่างนะครับสำหรับวงการพระเครื่องนั่งหลังเสือได้นี่คือ อำนาจบารมีนะครับแล้วก็ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมเหรียญอาร์มนะครับเหรียญถัดไปนะครับ ผมเรียกว่าเหรียญเสือเล็กนะครับ เสือกระโดดนะครับ คล้ายกับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับผมเนื้อทองแดงสวยงามมากนะครับด้านหลังเขียนว่ารุ่นพิเศษนะครับแล้วก็มียันประจำ ตัวขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับ ดูครับสวยสดงดงามนะครับเหรียญนี้เหมาะอย่างยิ่งนะครับ สำหรับนะครับลูกผู้ชายชาติเชื้อนะครับที่ชอบความหนังเหนียวนะครับการันตีได้เลยเหรียญเสือกระโดดหรือว่าเหรียญเสือเล็กนะครับสวยสดงดงามเป็นอย่างมาก โอเคครับเดี๋ยวเหรียญถัดไป สำหรับเหรียญถัดไปนี่คือเหรียญนะครับ เหรียญนั่งพานนะครับเหรียญนั่งพานนะครับ หรือว่าเหรียญบูชาครูนะครับในวาระครบ6รอบนะครับขององค์หลวงพ่อลำไยนั่นเองนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญแห่งการบูชาครูนะครับมี2เหรียญนะที่ผมเอามาให้ดูนะครับผมมี2เหรียญนะที่ผมเอามาให้ดู ก็เป็นเหรียญที่ นะครับ ทำมาค้าขายแล้วก็เมตตามหานิยมนะครับเป็นที่สุดนะครับเป็นที่สุดนะครับ สวยสดงดงามมากนะครับผม นะครับด้านล่างนะครับมี2องค์นะครับเป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อขององค์หลวงพ่อลำไย นะครับ ดูครับ ต่อโค้ด 48 นะครับใต้ฐานต่อโค้ด 48 นะครับสวยนะครับน้ำหนักเบานะครับองค์กระทัดรัดนะครับสนนนะครับราคาเล่นหากันยังไม่แพงด้วยนะครับราคาเล่นหายังไม่แพงด้วยนะครับผมมาครับ ถัดมาเป็นพระผงนะครับเป็นพระผงองค์หลวงพ่อโสธร นะครับ ด้านหลังก็เป็น ยันพระเจ้า5พระองค์นะครับนะโมพุทธายะนะครับขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับแห่งวัดทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม สวยสดงดงามนะครับแท้ทันองค์หลวงพ่อลำไยท่านปลุกเสกเองนะครับผม มาครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็จะเป็นพระผงเหมือนกันนะครับเป็นพระผงเหมือนกันก็เป็น พระผงนะครับ ดูครับพ่อปู่ฤาษีนะครับพ่อปู่ฤาษีนั่งอยู่บริเวณด้านหน้านะครับนั่งขัดสมาธิอยู่บริเวณด้านหน้านะครับบนฐานนะครับผม ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นข้อความเขียนว่า นะครับหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้านะครับกจ.กาญจนบุรีนะครับแล้วก็จะมี ตราของ องค์พระ มหากษัตริย์รัชกาลที่9นะครับเนื่องใน นะครับวาระนะครับฉลองพระชนมพรรษานะครับผม ดูครับ ฉลองพระชนมพรรษานะครับ72 ปีนะครับผม ดูครับผมดูแล้วก็ หลวงพ่อลำไยท่านปลุกเสกเองนะครับผม แท้ทันนะครับผม ดูครับวัตถุมงคลนะครับที่ผมให้ ดูคร่าวๆนะครับ ทุกชิ้นนะครับแท้ทันองค์หลวงพ่อลำไยทั้งนั้นครับ นี่ครับ แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับของผมยังมีอีกมากมายนะครับหลายรุ่นขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับ แล้วทุกรุ่นนะครับล้วนแต่มีประสบการณ์แล้วทั้งสิ้นนะครับมีประสบการณ์แล้วทั้งสิ้น นะครับผมหากเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนานาท่านไหนสนใจ วัตถุมงคลขององค์หลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับติดต่อผมเข้ามานะครับผม อยากจะได้รับกี่เหรียญนะครับ ผมสามารถจัดหาให้ได้นะครับ เป็น10เหรียญก็หาให้ได้นะครับเป็น50เหรียญก็หาให้ได้นะครับผม อยู่ที่ร่วมการพูดคุยนะครับผมส่วนในคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับท่านไหนสนใจวัตถุมงคลนะครับองค์ไหนชิ้นไหนนะครับให้ทำการแคปหน้าจอนะครับผมแล้วก็ วงนะครับวงวัตถุมงคลชิ้นนั้นๆนะครับส่งมาให้ นะครับผมดูแล้วก็สอบถามราคากันได้เลยนะครับผม หรือจะโทรมาสอบถามกับผมก็ได้นะครับที่เบอร์ 0953982533 นะครับผมหรือว่าแอดไลน์แอดได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับผมแอดไลน์นะครับจะขึ้นชื่อว่าทอมเมืองกาญจน์นะครับ ชื่อนี้นะครับการันตีนะครับส่งพระ 100% นะครับไม่เคย โกงนะครับไม่เคยไม่ส่งสินค้าไม่เคยไม่ส่งพระเครื่อง นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube นี้ก็เปิดมานานนะครับเกินกว่า นะครับ6 ปีแล้วนะครับผม ก็ยืนยันการันตีได้ถึงจะเป็นช่องเล็กๆนะครับไม่ได้โด่งดังมากแต่ก็ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับให้เพื่อนๆนะครับพี่ๆครับน้องๆนะครับ ได้เช่าหาได้ศึกษานะครับพระเครื่องนะครับตามที่ผมมี หรือว่าอยากจะให้ผมนะครับจัดหาวัตถุมงคลนะครับตามที่ผมได้ลงคลิปไว้นะครับ ได้เลยนะครับไม่ติดปัญหาแต่อย่างใดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ไม่ติดปัญหาแต่อย่างใดเลยนะครับ มีครับอีกเยอะแยะมากมายนะครับเหรียญนั่งเสือใหญ่นะครับพระทักดานใหญ่ นะครับผมองค์พระสังฆจายของหลวงพ่อลำไยนะครับ รูปนะครับ รูปถ่ายขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับและอีก นะครับเยอะแยะนะครับอีกหลายๆรุ่นนะครับแต่ละรุ่นนะครับแท้ทัน องค์หลวงพ่อลำไยทั้งนั้นนะครับผมเพราะผมเองก็เป็นคนพื้นที่นะครับเป็นคน ชาวตำบลลาดหญ้าเหมือนกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจากไปก่อนแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ กับ ช่อง YouTube นะครับทอมเมืองกาญจน์นะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะนะครับได้แจ้งเตือนนะครับเมื่อผมทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปผมนะครับจะได้ไปแจ้งเตือนนะครับบนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของ พี่ๆน้องๆนะครับ นาๆนะครับที่กดติดตามผมนะครับก็จะได้รับชมนะครับหากว่าวัตถุมงคล นะครับชิ้นไหนนะครับท่านเกจิอาจารย์ไหนนะครับที่ พี่ๆน้องๆ FC สนใจนะครับก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลย ตามเบอร์เดิมนะครับที่ผมนะครับ ได้ลงไว้นะครับ ใต้คลิปเสมอนะครับผม สุดท้ายนี้ฝากขอบคุณนะครับสำหรับคนที่กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ยังไงก็ติดต่อนะครับ ผมเข้ามานะครับ หากสนใจนะครับ จะเช่าหาบูชานะครับ วัตถุมงคลต่างๆ พระเครื่องนะครับ กาฝากไม้มงคลต่างๆนะครับ ยินดีมากๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จากไปก่อนแล้วกันกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อลำไยนะครับ ปิยวันโน หรือพระมงคลสิทธิคุณนะครับ แห่งวัดทุ่งลาดหญ้าอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี โอเคครับ สวัสดีครับ